สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มาผมมาพอกับซองสะเพงอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้กะคือว่าสะเพงก็เห็ดกินนะพี่น้องเนาะ ตำบักถั่วทอดปลาทูพี่น้องอ่ะเฮาก็เห็ดเรียบร้อยแล้วกะถา กินนะพี่น้องตก นี่พ่อพี่น้อง มีตำบักถั่วนะพี่น้อง ทอดปลาทูพี่น้องแล้วก็มีผักกับ สีสันหน้าตากินมื้อนี้ บ่ยาวว่าเราเบื่อเพิ่นเบื่อข้าวเปียกนะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลย ตัวนี้พี่น้อง นะถ้าได้สุเพิ่นมากินเนาะ มีผักกับน้ำพี่น้องมีผักสลัดกับผักกาดต้นผักกาดน้อยเราเพียงเนาะ เอากระถาแต่เพิ่นสุเพิ่นมากินข้าวเพิ่นยัง อยู่ในพี่น้อง หากินข้าวนำกันข้าวปลาทูพี่น้องเห็ดกินกะ ให้แต่ เสือกันเปื้อนนะพี่น้องเนาะ หาเพิ่นมา ว่าก็ยังอยู่นะพี่น้องออกมาจากเรือนครัว มา เข้ามาเข้ามาจกข้าวจกน้ำ มามาเข้ามา อยากกินน้ำเย็นเด้ ให้ลงมาไอ้จ่อยจะรถออกแล้วฮะ
เนาะ อ่า
กินข้าวเด้อ
ก็
ตำบักถั่วบ้านเฮา
ใส่ผักแยง
ใส่ผักขะแยง
มี ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย
แซ่บอร่อย
ทอดทอด
ทอดทอดปลาทูเนาะตำบักถั่วแล้วก็
ทอดปลาทู
เบิดซำนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็พัก
<laughs> พักพี่น้องเอ้ยกินข้าวอ่า
อาหารบ้านเฮา
สามัคคี
น้ำไม่เท่าพี่น้องบอกตรงๆเนาะ กินข้าวน้ำไม่เท่ากะ บ่เคยไหม้กะบ่ไหม้ปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเก่าในจักหน่อยแล้วเนาะ มามาพี่น้องเอ้ย
ออกปะเปียะ
ไม่เท่าน้อยไม่เท่าใหญ่
โดย คือฮู้เป้าอะไรพี่น้องเอ้ยอ่า
ไม่มีเท่าน้อยนี่ไม่เท่าใหญ่
เก่าแต่ว่า
ถูกไหม ไม่ได้จัง
เก่าแต่ว่าไม่สำหรับแม่
<laughs> อ่ากินแบบ
นั่งดีๆดู
อะไร
เดินนะ
เคยกินแนวนี้
แข่งกันตะหมา
แล้วปวด
เออ
ดัง
ขาพี่น้องเลย เนาะ
เราปวดคายไหมเรา
เอาใหม่ก็
ปวดขา
เผาแนวนี้แล้ว
มามามาพี่น้องมา
แซ่บ หอม
อ่าได้อันล่องลงไปให้เบิด
ไปเลย
เมื่อแล้วบ่
โอ้ชัดดีเลย
น้องย่านตุ้ยบอกกินข้าวแรง
โอ้ บ่เป็นหยังเนาะแท้เนาะหาแนวยุกเพราะเพิ่นจังว่าจะออกกำลังกายเด้อ
อืม
แปลกๆอยู่เฮาว่าเอ้าคืออัน อยากซอยคักแท้อันแนวหนักๆน่ะเฮาว่า
อืม
เติมมาเลย
เฮ้ย เห็นอยู่บ่
เห็น เนี่ย
มาพี่น้องเอ้ย อืม
ยังมีมองจัง
กรอบพอบ่
มามาสิ
เนี่ยมา
เติมมาเลย อืม อืม อืมไม่อยากเขา
ตำบักทั่วพี่น้องเอ้ย
เออ มันไป
ตำบักทั่ว
ชาวไห่ชาวนา
อันนี้เป็นเพื่อน อ่า ได้ไดนะบอก
แม่เฒ่า
เอฟ ซี เพิ่นฟังก่อน
แม่เฒ่าน้อย
เป็นเพื่อนเข้าบ่แม่
กินข้าว
เพื่อนเข้า
เพื่อนเข้าเพื่อนเก่าเพื่อนแก่แม่นบ่
เพื่อนมอน
อืม
น้องสาวหลา น้องสาวหลาอยู่
คือเพื่อนอัน ปลาบัวอยู่หั่นแหละ
อืม เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้นะ เพิ่นถามเข้ามา
วัน
เงินสะ
พอ
เงินสะแพงยังบ่มีพี่น้อง
มีบ่ทันแล้วเนาะ
มันมีแต่ยังบ่ทันแล้วว่ะ
เดี๋ยวอ่าสักมื้อเดี๋ยวบ่ยาวสิ ไปรีวิวให้ พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ
ยังบ่ฮอดใส่เพราะว่า
เดี๋ยวเวียกแล้วจากงานก่อนพี่น้องเอ้ย
ยังบ่แล้วเพื่อนแม่นะเพื่อนแม่เฒ่า
เขาพรรษาแล้วเพิ่นบ่เห็นมันบ่แม่
อืมเขาพรรษาแล้วผักเบิด เฮ็ด ไปเฮ็ดใหม่หรือบ่ได้ไปเฮ็ดเก่าเลยได้
อืม
ต่อเติมไปเลยได้
มึงแน่ค่ะ หยุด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 อยู่แห้ง อันนี้ตำใส่ผักขะแยงอันนี้บ่ใส่บ่ยาวหรือบ่ใส่
มันตอบไม่ได้
คุณแม่แหละตำ ใส่ผักขะแยงบ่มีผักขะแยงใส่ผักอีตู่
อืมกินบ่คือกันเลยพี่น้องเห็นบ่แท้จริงบ่ได้ไกลกันนะครับ
อืม
อ่าเชโนกับ บ้านโคกนะ
บ้านบ่ยาวกินแบบคนไทย
เพิ่น เพิ่นกินบ่คือกันก็บ่ก็แล้วแต่
อืมอันนี้นะ อืมแล้ว
ถ้าว่าคืออืมเอามากินกับน่ะเคยอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า เอามาตำนี่บ่เคย
เอ็มมะกอก
เน้นบ่ได้ใส่
ตู้เย็น แต่มะกอกไม่แซ่บดี
อืมไข่มันกรอบบ่ใส่
ใส่มะขาม
เอาใส่มะขาม
แซ่บสุดแล้วใส่มะขามใส่มะขวา บ่ใส่หลายอย่าง หลายอย่างก็บ่แซ่บ
มาใส่มะนาว
อืม
อืมบ่กินผัก บ่ยาวบ่ได้กินแต่ผัก
กิน
กินอยู่บ่ เริ่มละ
มาพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะ ทาง ญาติ พี่น้องทางเมียก็เพิ่นยัง อายๆกล้องอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวอีกบ่โดนดอกเนาะถ้าบ่ยาวเข้ามาอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็สิชินกล้องเองเนาะ
ยังอายกล้องอยู่
อ่า ยังอายเดี๋ยวเพิ่นก็ ยังบ่ได้อันเปิดกล้องซ้ำจักหน่อยเนาะพี่น้อง
ครบเลย
เพิ่นสิสบายดีต่อไปเนาะ
<laughs> ยังสบายดีอยู่เป็นอยู่
เพราะว่าบ่ยาวนี่ก็เพราะว่าบ่ยาวเข้ามา ว่าง่ายๆคือบ่ยาวต้องเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย ถึงสิได้เงินเนาะ อ่านี่คืออ่าอันนี้ถึงเว้าตรงๆกันเลยแหละถ้าบ่เฮ็ดคลิปนี่ก็คือบ่มีรายได้
มันจึงมีรายได้
บ่เฒ่าไม่เฒ่ากันน่าอายกล้อง
อืมเดี๋ยวต่อไปเราก็บ่อายหรอกพี่น้อง
บ่
ถ่ายรูปก็ยัง
เอ้ย
เคยเข้ากล้อง
บ่ถ่าย
ตอนนี้ยังอายอยู่เดี๋ยวต่อไปยังบ่ได้เปิดกล้องสบายดีก่อนนะจักหน่อย
เอ้ยยังไม่ทันได้สบายดีป๊บก่อนแหละ
อย่าแล้วอย่าแล้ว
อาย อายกล้อง
เริ่มต้นเนาะพี่น้องไปทุกคน คือบ่ยาวอ่าตอนแรกนี่ก็ ปลูกขึ้นกกม่วง
นี่คือก็ง่วงหมดเลยนะ นี่ข้าว
มามา
มาเด้อกินข้าวเด้อ
มาได้ยังไรได้นี่ค่ะ
เออกินยัง
มึงอันนั้นแอไปจอด
ทอด
ฮะ
ทอดปลาทู
ไปจอดแล้วบอลด
จอดแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนซาเล้ง
กูเปลี่ยนฟิล์มโซหาพัน
ใครแต่บ่มีผลเนาะทางนาสูเนาะ
เดี๋ยวยับไปเถอะให้ไอ้นั่งเลยค่ะ
อืม
เออ
อืมอืม
ตอนเนาะ
เอามาแล้วนะ
แซ่บ แซ่บไปดีพี่น้อง
อันน่ะ
อืมแล้วมันบ่อยากส่งก็
อันน่ะสองเทื่ออะไรลืม
ไม่อยากยังไง
เขาเอาเขาใหม่ด้วยค่ะ
ลืมใช้อันแยงเขาเออ
เอาไหมบ่
เอออยู่เพื่อน
เขาใหม่นี่มันขาวเขามาขาว
ก็ให้แพท
ข้าวไหม้พี่น้องเอ้ยเพราะอ่า
โทรให้แพทมา
ได้กินแล้วปีนี้ข้าวไหม้ อันนี้ได้จ้ะ
สบายดีไหมไม่เถา
ไม่เถาคือกัน
อันนี้ก็ไม่เห่าคือกันแม่นบ่
ไม่เถาน้อยคือกัน
ไม่เท่า
สบายดีกล้องไหมไม่เถาเอ้ย
อันนี้ก็ไม่เท่าคือกัน
ไม่เถาแห้งไอ้กล้องอะนะ
ไม่เท่าทั้งนี้หันเออน้อง
บ่ได้สบาย
ไม่ใช่ยังไงกล้องเขา
หลาย
บ่ได้ว่าสบายดีกล้องเลยสบายดีอ่าพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกเลย
ออกไปกล้องกัน สวัสดีกล้อง
เนาะ สบายดีกล้องคือแบบว่าอันนั้นโพดนะอันนี้สบายดี เอฟ ซี เบิดผู้สื่อทุกคนนั่นแหละเนาะ
ยังอายอยู่
หิวข้าวเพื่อนเอ้ย
เขาไม่อันเชื่อว่า
เข้ามาอีแพทฮะ
อืมจะเข้าห้อง
อ๋อสุกน้ำหางลงนะล้างแม่ค่ะ
บ่บ่เห็นฟังไปกินข้าวกับน้ำ
พี่แพทเลย
หึ
แพทเลย
มันไปกินข้าวอีแพท
ถึงบ่
โอ๊ย มันยิ้มยืด
จะมามันอันหาดแล้ว
ยังจ้ะ
งับเข่าใกล้ๆกันก็จะ
อ้าฝนตกอยู่พี่แห้งเขาย่านมันมันห้ำ
ยันตึยันเข่ากล้อง
กบกล้อง
เขาย่านมันห้ำอัน
มันกันจะบ๊อบแล้ว
เขาย่านมันห้ำมันอันน่ะ
เอามาพี่ป้าตัวคือตกแห้งแท้
แห้งอะไรใด
อยู่พุ่นกูมากันยังบ่แห้ง
บ่มีผักบ่ได้นั่นเดียวละ
ว่าเซ็ตว่ะ
เลยตกกัน
เพื่อนจะมากินผักกันบ่
มากินผัก
มันตกเม็ดใหญ่
มันยังขยะตรงนี้พัก
อืม
พวงเรียกอะไร
ถึงไหม ไปกินข้าวอยู่งานรางวัล
เป็นรางวัลเห็นยัง
มาบอกเพลง ลูกปลา เอาเพื่อนกูนี่แหละ
บิมแม่มือดูกอง
ไปเอาไปเมื่อย
แม่ยื้อเอาได้ไหมมันมาถึงโต๊ะใหญ่พอ
อืม อ่ะ
บุญจะพลาดนะว่าใช่บอกไป
เมื่อยนะ
ต้นคะแนนจะห้าก็คือไม่เกี่ยวเขา
จาก จากกายอันบ้านลูกเคยสิยื้อไม่เท่าเป็นคนยื้อบ่วะ
อืม
มา
ถ้ากินตัวนี้ก็บ่ได้เป็นบริษัทปะยัง
ไปแขกเขาไปนั่งอยู่จากกินเบียร์
แล้วแล้วแล้วเขา
มา
ยังไม่ได้นะ ขาเขายังไม่ได้
คือเห็นผู้ชายเกี่ยว
อืมเขาไปเจียว
ถ้าหมักทอดมันได้กินหมดเลย
เขาไปเจียวอันเป็นห่วง น้องเม็ดหนึ่งกระปิดกระปายมันสุกบ่เสมอ
ยกเขามาให้ เอามา ปั้นมาให้เอิญนะปั้นมา
เขาจะขอเขากิน
อ่ะ
บ่ย่านชุมเห็นบ่ถึง
อือหือ
เอาได้ละ
พากันหิวข้าว
ตกเบียร์เหรอ
เด็กว่ากินแล้วแต่ตอนเฮาโทรมา
บ่เห็น
มันซื้อสองตุกผมบ่นังเอาไปกิน
อยากอยากไปคุยกับสื่อก่อน
เป๊ปซี่ก็มี
ข้าวอยู่ห้องว่ามันหนึ่งก็เพื่อ ข้าวปูเพิ่นเพียงเลยห่วงอยู่
ข้าวอัน
มูล
ข่าวสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
มูลที่เพิ่นเก็บไว้ให้
เอามากินอยู่แล้วเฮ้ย
เขาสอบสุดท้ายเป็นแบกไปให้พี่น้องยังบ่ได้กิน
หนู
ตอนเราแข็งแหง
เขาเก่าไว้ยังแล้ว
ถึงเป็นงาน
ตอนเป็นแข็งแหง
เอามาเปลี่ยนเอาเขาใหม่ก็ได้ เขาเก่าเออแดงแต่แล้วซีแหละ
รอ
ไปขายให้แล้วก็ซื้อเขาใหม่ ไปวัดขายเบิดก็ให้ แดงสีตอง
เราจะขายก็
ทำไมทาคอด้วย
เอามันสีสีออกเบิดดีป่ะ เอามามันเอาหายไปได้สองสอง แต่ก็มันเอา
แล้วคนนี้เขาอะไร
แต่ก็มันเอาเงินนำนางดอยมาจาก
เขาหนึ่งเบิดอ่ะ
ข้าวเก่าแล้วว่ามันยังไง
ลองกินหมดแล้วค่ะ
ถึงแล้ว
ได้ปะ
ครับ
อ่อนอยู่แบบ ข้าวเก่าแล้ว
อ่อน เอาเพิ่นไปหลอกขายขายผมเพิ่นไปปะให้จุข่อย แข็งแข็ง ลูกค้าจนบ่อยากมาใกล้
ข้าวตัวนาๆมันเป็นตัวเขาอัน
อะไรบ้าง
อืม
เอาจอยมาเด็ก เรือเป็นเข็ม
อืม เขาเขาสิบ สิบสอง
นี่เขาสิบเอ็ด
สิบสองเหรอ
ข่าวสิบเอ็ดยังข่าวสิบสอง
เขาสิบสองเขาแดง
ก็ขอสิบเอ็ด ก็ขอสิบสอง
ก็คือ อืม
อืม
เพราะว่าหัวจักเลย เขาเคยไป
ถ้าต่อคลิปนำแน่พี่น้อง
ขึ้นน้ำมันนี่เด้อ
คือนี่แมนเบิดค่ะ หลัง
ยังทั้งพอนะ
ยังยังบ่ได้เบิด
อืม
ยังทั้งพอนะ
พี่น้องทางสะแพงกับหลายคนนะเพิ่นมาแต่ว่ายังบ่ได้มาครบ ยังทำพอถ้าเบิ่งเบิ่งงานพี่น้อง
ตระกูลใหญ่เนาะทั้งตะพ่อนี่ยังบ่ทันมาแม่นบ่ยัง
ตระกูลใหญ่นะ ยัง
ยัง
ยังบ่ได้เห็นจักเทื่อเนาะ
บอกยังบ่มา
เพิ่นอยู่ป้าเด้กินจินดาอยู่หั่นเด้ แต่ยังบ่ทันมาครบ
หาอันนี้มัน
คือสะแพงนี่ก็เป็นลูกกกนะพี่น้องเนาะ
ลูกผู้ใหญ่
ลูกผู้แรก
เพื่อนน้องรวมกันสามคน
น้องชายสะแพงก็อยู่เวียงพี่น้องไปสิมาอยู่
นามสกุลใหญ่เนาะ อันตุอ่าพี่น้องใหญ่เนาะอัน
ใหญ่แล้ว พุทธิสมบัติใหญ่แล้ว
พุทธิสมบัติ
อันนี้เห็นน้ำปลาจีน
ก็ยังอยู่
เขา
ข้าวปลา
ขนาดทอดได้ยังเขา
แซ่บอยู่
มามากินปลาบ่
เพิ่นอาบน้ำเลยเด้
อืม
ประมาณบันได
<coughs> มามักนี่ล่ะ
ให้กระบ่มักคือการกินปลา
อืมปลาเบอรี่
วันนี้ก็บ่มักวะ
บ่กินด้วยล่ะ
บ่กินปลาเลย
ไปลูกชิ้นปลาไปกินได้ไหม
อืม
แล้วบ่มักก็มันข้าวนะ
แซ่บแล้วสิบนะ
แม่ยังหมักสินปลา
ป้าหมา
เขี่ยอยู่
เด็กคือกินปลาอยู่แล้วเนาะ
อืม
เอามาเห็ดแจ่วสุดเผ็ดๆเดี๋ยวเขาเคยเห็นเหนียวๆเนาะมาพันเนาะ
เป็นน้องลายสกุลใหญ่
เป็น
รูปหน้าไว้
เป็นพวกว่างพวกหยังนี่มีคนกินอยู่บ่ พวกพวกอันสัตว์ป่า
บ้าง ไม่เขาเอาจ่อยยันกิน
เพื่อนแม่ยังเพื่อนแม่บ่ได้กินเลย
เขาเคย
แม่นบ่
สัตว์ป่าบ่เป็นเห็ดอีก
เราเฮาเฮ็ด
บ่มักกิน
มีแต่เคยเขามาเห็ดกินเอง
เฮาน่ะเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าบ่มีคนกิน
เคยแล้วเขาแบบ เขาไอ้ก่อน
กินก็แบบแจ๊ะๆบางๆแบบเฮาบ่ได้สู่กิน
ไปจ่อยลุงยัน
อืม
ลุงใหญ่นะ
กบเขียดบ่มัก
ลุงหอม
ลุงยันก็จักสิได้มาหรือบ่ฮอนมือฮะ
ก็กินอยู่แต่ว่า
เปิดเวียกแล้ววะ
อืม
บ่
มาม่าก็บ่เป็นหยัง
บ่ว่าบ่กินกิน
ส่ง คิว อาร์ ไปให้
ก็เขียดนี่ก็เฮาก็ถ้าป่นน่ะเฮากินอยู่ถ้าไปแกงอยู่ไปหมกเฮาบ่กิน
อยู่น้ำข่อยนี่แหละ คิว อาร์คิว เอก็อยู่น้ำข่อยเบิดเลย
คือเบี้ยวแล้วเนาะ
เฮาเห็นแข้งเห็นขามัน
กินก็ซิวไปซิวมาก็กินบ่ว่าบ่กินได้กิน หากสิว่ากิน
ลอกหนังกินอยู่ของตัวใหญ่บ่ลอกหนังกะแข็ง
คักๆ
แม่เราบ่เฮ็ด
คอคือกัน
ถ้าถ้าป่นน่ะเฮากินอยู่
ป่นก็กินแต่ว่า
ไม่
ตัว
ถ้า
เฮ็ดบ่
ใหญ่ๆเลยต้องได้ลอกหนัง
ถ้าเอาไปหมกจังซี้ไปแกงเฮาก็บ่กินนะ
แซ่บเลยตัวนะ หอมน้อยน้อย
นานเปี้ย
เฮาเห็นแข้งเห็น
น้อยน้อย
หืม
ขามัน
อืมเปีย
อืม ให้ใส่ยังถาม
โอ้ก้อยกระแตพี่น้องเอ้ย ก้อยกระฮอก
ข่อยบ่ได้กิน
โอ้ยเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้เจ้ากินจะจะ
อืม
เดี๋ยวก็งอกแล้ว
ติดใจนะ
ก็ข่อยบ่กิน
ลูกใหญ่กินอยู่
อืม
ลุงใหญ่ เจ้ายังมักแต่สัตว์ป่าบ่ยัน
หอม
อืมเฮาน่ะสุดแล้วเราเรื่องสัตว์ป่า
ลุงหอม พอเฒ่าใหญ่พอเฒ่า
หมกหนูจั่งซี้หมกเห็น
เห็นแหงไกล
สุดสุดเลยเรานี่ว้าโต
<laughs> ว่าว่าเห็นเห็นแหงไกล
บ่ยาวลูกคนป่าได้ตะกี้
มัก
ของป่าบ่มักปานใด
อืม
บ่เคยกินนะ
อยู่น้ำป่าหนูบ่
แซ่บ
มื้อนั้นเพิ่นให้เฮา เพิ่นให้เฮาเฮ็ดนี่ก็ลาบหนูบ่
ก้อย
ซอยหนู เฮาบ่ได้เคยเฮ็ด
ก้อยหนูก็คือกันกับลาบแหละ
เอา
เอาเอิ้นลาบ
พ่อแม่บ่เคยพากิน
เอิ้นก้อย บ่ได้กินแต่เฮ็ดได้อยู่
เป็นดิน เอาไปเอาอันอัน
เอาแยงลานนำ
แยงกับ เอื้อยแพทมาให้คะแนนหน่อย
แม่ปลากินละ
อ้าวเขาบอกไปแล้ว
บอกเรามาเราบอก
เขาจงให้อยู่นะ
ย่านเราบ่อยู่
สามตัว
กันกระแสให้เราเอาเข้ามาก่อนก็ได้ เราบ่เข้ามากินข้าวอ่ะ
บ่นางลดหุ่น
เออแสดมันมามันหิวมันก็อยาก
นางบอก นางบ่กินปลา
อืม
บ่ปลานี่บ่กินปลา ปลาน้ำของผันหมักได้ก้อย
ปลาแซลมอนน่ะมักบ่ ถ้าว่าเฮ็ดแบบกินมันคาวหลายเราก็บ่บ่กินคือกันนะ
ฮะพี่น้อง เกี่ยงเออเตยมีแต่คนหิวข้าวพี่น้อง ผักกระเต็มจาน เบิดเนาะ ใช่บ่ป่ะยัง
แซ่บแซ่บบ่แซ่บกินเบิด
<laughs> หิวติอ่ะ
อยู่
กินแต่สิดาดผมบอก
แม่นข้าวเที่ยง
อืม